นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเจอในหน่วยสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ วันนี้ศิลปะของเราก็จะเป็นฉีกปะรูปภาพ นักเรียนได้ไปก็คือ รูปโทรทัศน์นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนลากเส้นตามรอยปะก่อนค่ะ เมื่อเราลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเราก็จะระบายสีกันค่ะ เราจะระบายสีตรงขอบโทรทัศน์กันนะคะ เมื่อเราระบายสี ขอบโทรทัศน์เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษที่คุณครูแจกให้ไปคือสีม่วงนี่ค่ะ เราก็ฉีกก่อนนะคะ ค่อยๆฉีกกันเป็นชิ้นเล็กๆวางไว้ก่อนนะคะ เราก็ค่อยๆฉีกไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จสิ้นในการฉีกแล้วนะคะ ให้นักเรียนทากาวไปที่ตรงกระดาษสีขาวนะคะ เรามีอยู่สองด้าน มันจะเป็นสีม่วงด้านหนึ่ง แล้วก็เป็นสีขาวด้านหนึ่ง เราทาตรงสีขาวนะคะ แล้วเราค่อยๆติดลงไปใน รูปภาพของเรา นักเรียนค่อยๆแปะเลยค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราฉีกปะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้รูป นักเรียนก็ต้องผึ่งให้มันแห้ง ให้กาวแห้งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาผลงานมาส่งคุณครูค่ะ